เหมือนกับคนคนเดียวกันเลยครับพี่น้อง
ตายแล้ว เหมือนไหมเนี่ยเหมือนไหมเนี่ยตายแล้ววันนี้บอกจะมีผัวเฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเหมือนหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้นะคะเสียงหน่อยค่ะ บทสวยกว่านะคะเจ็ดส้ม ตายแล้ว ชื่ออะไรนะคะบทลืมชื่ออ้าวนึกออกไหม สุวรรณดาราสุวรรณดาราผัวชื่ออะไรนะ ผัวอุ้ยพระปิ่นแก้ว ตายแล้วบทจะมีผัวไม่เคยมีผัวเขาเลยผัวละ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 เวลาผัวมาแล้วจะเดินไปหาผัวยังไงจะทำให้ยังไงผัวค่ะผัวผัวไอ้ ตื่นเต้นจังเลย สมน้ำหน้าไผ่กระสินมันอยากจะหนีแล้วนะจะหนีไม่มีผัวสักเลย ตายแล้วตาย
ดารา
จะได้
พี่มาแล้ว
ผัวมา
พี่ไปตักน้ำมาให้แล้วดื่มน้ำก่อน
โอ้โหหันมาเห็นแก้วนะครับ อืม
รอมาก รอมาก เจ้าพี่เพคะ
ใช่
เจ้าพี่เพคะ
เอาข้างเดินซะแล้ว
แดดมันร้อนน้องนี่จะเป็นลมแล้วเพคะ
อ๋อ แดดร้อน
หิวน้ำเหลือเกิน
การดื่มน้ำซะก่อน
เพคะเจ้าพี่
พี่ไปตักน้ำมาให้
ชื่นใจเพคะ
เอาดื่มสักนิดนึง
ได้ได้เลย
อากาศมันร้อนมาก
พอแล้วเพคะเจ้าพี่
อ๋อ อากาศร้อนใช่ไหม
เจ้าพี่ น้องนี่เพลียเดินทางมานั่งเรือมาแดดมันร้อนจะเป็นลม
อ๋อ
สงสัยจะไม่เป็น ไม่สบายนะเพคะเป็นไข้ปวดศีรษะ
แล้วจะทำยังไงดีล่ะ
น้องจะต้องฉีดยา
ฉีดยาอะไร
ใช่เพคะ
พี่ไม่ใช่หมอ
ไม่ได้เพคะเจ้าพี่น้องเหนื่อยเหลือเกินเพคะเหนื่อยเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ หน้ามืดจะเป็นลมใช่ไหม
เพคะเจ้าพี่
พี่ว่าไปนั่งตรงนู้นดีกว่านะ ไปนั่งใต้ต้นไม้น่ะอากาศดีๆอากาศ
เพคะ เพคะเจ้าพี่
ร่มๆเผื่อจะดีขึ้นมาบ้าง
ได้เลยค่ะ
เนาะ อ่ะขึ้นมานั่ง
จะพี่ผัว
เปลี่ยนไปเยอะเลย เราไม่อยู่แค่ไม่กี่นาทีเอง
จะเป็นลมเพคะ
หรือว่า
โอ้จบ
ผีสางนางไม้เนี่ยจะมาทักจะมาทายเมียเรา เลยทำให้เปลี่ยนไปแต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเรือเหาะเราเนี่ยมันก็ป้องกันได้ทุกอย่างก็บอกดาราไว้แล้วว่าให้รออยู่ในเรือเหาะ เนี่ย
เจ้าพี่
เฮ้ย เรือล่ะ
น้องนี่เพลียเพลียเพคะปวดหัวปวดหัวแดดก็ร้อนเพคะเจ้าพี่เจ้าพี่มาทำตรงนี้
ดารา ดารา เรือเหาะพี่ล่ะ
เพคะ โอ้แล้วเรือเหาะล่ะ เออสินะแล้วเรือเหาะกูไปไว้ไหน ที่พายแล้วเรือไม่ได้เตรียมซะด้วยเออเออคือ คืออย่างนี้เพคะเจ้าพี่
เรือพี่ล่ะ
น้องเนี่ยมีคนแก่สองคนเจ้าค่ะตายายสองคนเดินหลงป่ามาน้องนี่สงสารสงสารเลยให้เรือเหาะไปขายก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเจ้าค่ะ
จ้ะ แต่นั่นมันเรือพี่นะ
ที่ตลาดเสนานี่เองเจ้าค่ะตามไม่ไกล
ตายแล้วแล้วให้เรือเหาะไปแล้วมันจะลอยน้ำให้ไหมเนี่ย
เจ้าค่ะบอกพี่ เจ้าพี่สงสารเขานะเพคะ
ตายแล้ว
แต่ตอนนี้น้องไม่ปวดหัวฉันไม่สบาย
แล้วอย่างนี้จะถึงไหมเนี่ย
เจ้าพี่ไปค่ะนอน น้องง่วงนอนเจ้า
นี่ทำไม่ดีนะ
พี่ลามกนะเจ้าพี่ เจ้าพี่น้องนี่เหนื่อยเหนื่อย
กินน้ำน่ะ
เพคะ กินอีกแล้วเหรอ ชื่นใจน้ำที่หอมหอมเจ้าพี่เพคะน้องนี่หิวหิวหิว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เพคะ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพี่ขอคิดก่อนว่า เราเนี่ยจะเอาเรือเหาะกลับมายังไงดี
ไม่เป็นไรเพคะเจ้าพี่ขอพักที่นี่ก่อนไม่เป็นไรนะเพคะ เพคะเพคะ โอ้ อะไรเพคะ
ปาก ปากมันติดปาก
เป็นห่วงเมีย จะเข้ามาพี่
ทำได้ไงอะ
เจ้าค่ะน้องง่วงนอนนอนค่ะพี่เจ้าพี่นอนน้องนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ยังไม่ง่วง
อะไรเจ้าคะ เจ้าค่ะ
ปลา ปลาทับทิม
แม่ ใครนะใคร ใครปล่อยผัวจะออกมาจากถ้ำเนี่ย หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอไม่เจอ
ปลาทับทิม
จับได้นะคอยดู
ปลาทับทิมนึ่งอะไร
ฉีกเนื้อกินไปที่ชิ้นเหรอ
พี่
นึ่งไว้
เราก็รอจะไปหาตรงไหน อุ้ย
จะพี่บอกเล่นตลอดเล่นตลอดเลย
ปล่อย
อืม
พุ่มไม้พุ่มนั้นมันขยุบขยุบ
เจ้าพี่
แปลว่า
น้องเหนื่อย
ต้องมีสัตว์ใหญ่อยู่หลังพุ่มนั้น
นอนนะคะ
โอ้ยเดินทางมาก็ไกล หิวก็หิว
นอนจ้ะนอน
ขอกินสักหน่อยแล้วล่ะ
พี่นอนได้แล้วเจ้าพี่จังเลย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวพี่ว่าเราเนี่ยนะ พี่แป๊บนึงนะแล้วเราก็เดิน
โอ้ โอ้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  ตาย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 
นี่ไม่ต้องกลัวนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่ช่วย
นึกว่าหายไปไหน ตอแหลมานั่งตรงนี้นี่เอง
ใครบอกมึงกูจะกินกาแฟ
มิหนำซ้ำยังมาแย่งผัวกูอีก
เจ้าพี่ ไปทำแล้วเขาเด็ก
ไม่น่าจะเขี้ยวยาวเลย
กินเคี้ยว กูหัวก็ ยทุเรศ
โอ้ แม่หนู ตายจริงแม่หนู หน้าตาน่ารักจิ้มเลย
กลัวจังเลย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อย่าเข้ามาใกล้สิเมียกลัว มีเขี้ยวเหมือนพิษบูนะ น่ารักเชียว
จะตายแล้ว
หมา
ว่าเป็นหมาได้ไงเนี่ยยักษ์เนี่ย
กินคนหรือเปล่าเนี่ย
ดูสิทำหน้าไม่สนใจเราเลยแต่จะจำเราไม่ได้ พระองค์เจ้าค่ะ
พูดอะไร
พระองค์ คือว่า มีเรื่อง อยากจะคุยกับพระน้องนางคนนั้นสักครู่หนึ่งก็นั่นนั่นเป็นเป็นใครเหรอเมียเหรอจ๊ะ
เมียเราเองมีชื่อสุวรรณดารา
โอ้สุวรรณดารา
รู้จักเหรอจ๊ะ
ขอคุยสักครู่ได้ไหมเจ้าคะ
หน้าตาคุ้นๆนะเจ้าค่ะหม่อมพี่คุยกันก็คงไม่เสียหายอะไร แต่น้องจะขอคุยสักครู่หนึ่งนะเจ้าค่ะ
จ้ะจ้ะ
เจ้าค่ะหม่อมพี่
คุยอย่างเดียวนะ
รับรองไม่กินเจ้าค่ะ
อย่าทำอะไรเลยนะ
น่ากลัวน่ากลัวจังเลยพี่ค่ะ
ใจดี
ไม่ต้องกลัวจ้ะ
น่ากลัวมาก
ไม่ต้องกลัวนะเจ๊ไม่กินหรอกจ้ะ
กลัวกลัว
แหม
ไม่แพ้อีสิ ตายแล้ว อีสิมึงนี่มาขัดจังหวะกูจริงๆเลยนะมึงเห็นไหมว่ากูกำลังจะไม่ผัวกูกำลังอยู่กับผัวแล้ว
ไม่หนอน ไปดอกไปได้ จะบอกอะไรให้นะเนี่ยมึงเข้าใจผิดแล้วผู้ชายคนนี้เขาเป็นผัวกูเว้ย
กูตายตายตายแล้วเนี่ยมึงบอกว่าเป็นผัวมึงผัวมึงชื่ออะไรผัวมึงชื่ออะไรฮะ
ผัวกูก็ชื่อชื่อชื่อเป็นใส่ไข่ไง
ตายแล้วนี่มึงบอกว่าผัวมึงใช่ผัวมึงที่ไหนนี่ผัวกูก็ชื่อว่าพระปิ่นแก้ว
มึงอะพ่อแล้ว
ผัวกู
ไม่ต้องมาเปลี่ยนชื่อเลย
มึงอะไรเปลี่ยนชื่อผัวกู
อ๋อนี่มึงจะแย่งผัวกูเหรอ
กูไม่ได้แย่งมึงเนี่ยไม่แย่งผัวกูแหมมึงก็ให้กูมีผัวต่อไม่ได้ไม่ได้นะแบ่งกันคนละครึ่งก็ได้
ไม่ได้
อุ้ยไม่ได้ไม่รู้
ผัวกูกูตามหามาตั้งนานแล้วกูอดอยากมาตั้งนานแล้วกูต้องได้วันนี้
ไม่รู้อะ ไม่รู้คนเนี้ยผัวกูกูจะเอา
อีบอกอี
ตายแล้ว หมอพี่ ใส่ร้ายน้อง น่ากลัวเจ้าค่ะจะกินน้องจะกินน้อง
ทำไม มันทำอะไรเจ้าหรือเปล่า
เรื่องผัวนี่ไม่เข้าใคร
จะกินน้อง
จริงเหรอ
ออกใครจริงๆ
เจ้าค่ะ
ใจเย็นนะขวัญเอ้ยขวัญมาไม่ต้องกลัวนะจ๊ะดารา
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยเองเอายังไม่ไปอีกเหรอ คุยกันไม่รู้เรื่องหรือไง
ไม่ได้ทำอะไรเลยเจ้าค่ะ คือ คุยกันรู้เรื่องเรียบร้อยน้องน่ารักดี แต่พระองค์นะเจ้าค่ะ
ทำไม
โอ้โห ตาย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 มีเรื่องอยากจะคุยด้วยเจ้าค่ะ
จะคุยกับใคร
พี่อย่าไปคุยกับมันเจ้าค่ะหน้าตา
ยุ่งอะไร
คุยกับใคร
มันน่าเกลียดน่ากลัวมาก
คุยกับข้าพเจ้าเหรอ
อยากจะคุยมีเรื่องทุกข์ใจ ขอคำปรึกษา